วัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีด้า ทารอท99นะคะ อยู่กับแม่หมอพี่เพียวอีกเช่นเดิมในการทำนายดวง การงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องวีด้าทารอทนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอพี่เพียวด้วยนะคะและใครที่เช็คดวงในนี้ยังไม่จุใจนะคะ อยากจะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะทักช่องแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเราเป็นชื่อเดียวกันจ้า เดี๋ยวเราจะขอเปิดนะคะไพ่3ใบนะคะ เพื่อเป็นการทำนายไฮไลท์นะจ๊ะของชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ มีสิ่งใดที่อยากจะสื่อสารบ้างนะคะออกมากับหน้าไพ่เลยนะคะ ราชาบริวารนะจ๊ะ และเทวภูมินะคะ ไพ่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาบ่อยมากเลยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับบุตรบริวาร คนในครอบครัวนะคะ หรือคุณเองนั้นค่อนข้างที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัว บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปพบ คุณพ่อคุณแม่ลูกหลานบุตรบริวารนะคะ ค่อนข้างที่จะบ่อย แล้วก็มีเกณฑ์ในการ meeting นะคะกินข้าวนะคะ หรือไปเยี่ยมเยียนไปเที่ยวนะคะ หรือเดินทางไปพบปะกับคนในครอบครัวค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยทีเดียวนะคะ และเกี่ยวข้องกับเทวภูมิด้วยนะ เจ้าที่เจ้าทางในบ้านอาคารบ้านเรือนนะคะ หรือให้ชาวราศีมิถุนนั้นทำบุญนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ บริวารเป็นเทวภูมินะคะ การที่เราดูแลคนในครอบครัวนะคะ บุตรหลานบริวารให้ดีนั้นจะเป็นเหมือนพรในการคุ้มครองคุณนะ เทวภูมิสัมพันธ์กับราชา ไหว้นะคะสักการะมูเตลูสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โดยเฉพาะองค์รัชกาลที่ 5 หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับกษัตริย์ไทยนะคะ นักรบก็ได้นะ จะเสริมดวงนะคะ โดยเฉพาะเสด็จพ่อร.5นะคะ วันอังคารนะคะ ไปไหว้ขอพร ขอเกี่ยวกับเรื่องตัวเราหรือขอเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวก็ได้นะคะ ถือได้ว่าจะสำฤทธิ์ผลนะคะ มูแล้วเฮง มูแล้วปังอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ภาพรวมนะจ๊ะของชาวราศีพฤษภขอโทษค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ในเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะ การงานของชาวราศีมิถุนนั้นได้อิทธิพลของดาวพฤหัสนะคะ ที่จรเข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะสัมพันธ์ปัตตนีด้วยนะคะ แหมเรื่องของหุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญาก็ถือได้ว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะ เพราะดาวกัมมะได้ตำแหน่งเกษตร 12 ปีมี 1 ครั้งนะคะ ถ้าในพื้นดวงใครเนี่ยที่ดาวกัมมะไม่เป็นกาลกินีจรปีนะ ถือได้ว่าเป็นปีที่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ ขยับขยายงาน มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะ ใครที่ทำงานที่มีหุ้นส่วนเนี่ยถือว่าดีมากๆเลย คนรัก นะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่จะหนุนดวงคุณในเรื่องงานถือได้ว่าเป็น1ปีนะคะ ที่การงานนั้นมีความก้าวหน้ามากๆเลยทีเดียวนะ แต่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ดาวปุตตะนะคะ ขอโทษนะคะ ดาวอรินะคะ อริสัมพันธ์กับเรือนกัมมะนะ แต่ไปบอกผลลาภะนะ มันจึงทำให้ชาวราศี มิถุนเองเนี่ยอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับงานที่ต้องแก้ไขปัญหาสักนิดนึงนะคะ มีเกณฑ์การต้องจัดการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับงาน ต้องหยิบงานเก่าๆ ปัญหาเก่าๆที่คาราคาซังนะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะต้อง สะสางในเรื่องของงานนะ พระเกศสัมพันธ์กับการงานเจ้าที่แรงนะไหว้ด้วยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในหน้าร้านนะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ หรือใครที่ทำงานออฟฟิศนะคะ หรือบริษัทก็หาโอกาสไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางวันพระวันโกนอะไรสักนิดนึงนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณนะ ชาวราศีมิถุนนะ ระมัดระวังเรื่องของบริวารด้วยนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะถูกหักหลังถูกโกงนะ มันมีเกณฑ์ที่จะถูกหักหลังถูกโกงนะ เพราะดาวพุธราหูนั้นร่วมอยู่ในเรือนลาภะนะคะ แสดงว่าคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะขาดผลประโยชน์ หรือต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ เอกสารบัญชี ตัวเลขการเงิน อะไรที่ไม่ค่อยจะถูกกฎหมายสักเท่าไหร่นะคะ หรือบางคนอาจจะจับได้ว่าถูกทุจริตคอร์รัปชันก็ได้นะคะ หรือจะต้องไปเกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ใต้โต๊ะธุรกิจสีเทาหรือการงานสัมพันธ์กับการเงินที่มันอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายสักเท่าไหร่นะคะ และ ระมัดระวังด้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนที่ทำงานประจำดูเหมือนคน บริวารนะคะ คนใกล้ชิดใกล้ตัวคุณนั้นจะมีความเสี่ยงกับการติดโรค อย่างในช่วงนี้นะคะ โควิดระบาดอยู่นะ รักษาสุขภาพด้วยนะ เพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ สัมพันธ์มากับเรื่องของบริวาร คนในที่ทำงานของคุณด้วยนะคะหรือบางคนนั้นอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานด้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนงาน คือถ้าทำงานประจำนั้นถือได้ว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยหนักกับบริวารสักนิดนึงนะ เหมือนกับคุณนะอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง รู้สึกว่าไว้วางใจใครไม่ได้นะ มันจะมีปัญหาในเรื่องของคนนะคะ บริวารคนใต้บังคับบัญชาเกิดขึ้นนะ แต่ในเรื่องของเงินผลประโยชน์หรือการเจริญเติบโตในเรื่องงานเนี่ย ถือได้ว่าเป็นในทิศทางที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาเรื่องเงินกันบ้างนะจ๊ะ เรื่องการเงิน ราศีพฤษภราศีมิถุนนะคะ ดาวประจำตัวของคุณนะคะ คือดาว พระพุธนั้นสัมพันธ์ในเรือนราหูนะ คู่ดาว48 ชาวราศีมิถุนเองดูจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินผลประโยชน์ที่ไม่ค่อยจะถูกต้องตามกฎหมายสักเท่าไหร่นะคะ บางคนเองอาจจะต้องระวังเรื่องของคดีความเอกสารสัญญาการถูกหลอกถูกโกงทุกประเภทด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ เงินใต้โต๊ะ ธุรกิจสีเทา หรือเงินอะไรที่ไม่ค่อยจะถูกต้อง ตามกฎหมายสักเท่าไหร่นะคะและดาวการเงินของคุณนั้นนะคะ ยังสัมพันธ์กับพระราหูซึ่งมันก็จะให้คุณดีนะในเรื่องของธุรกิจที่ไม่ค่อยถูกต้องตามกฎหมายอีกนั่นแหละนะคะแต่มันขึ้นอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละท่านนะเพราะคุณเองมันนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภนะจ๊ะชาวราศีมิถุนนะไพ่เงินก้อนขึ้นมานะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภแต่กว่าจะมีได้เนี่ยมันเหมือนมันทุกขลาภสักนิดหนึ่งนะคะบางคนอาจจะต้องไปฟ้องร้องนะคะใครที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความเอกสารสัญญาต่างๆมีเกณฑ์ที่จะชนะคดีความนะคะหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขอสินเชื่อเร็วไวนะคะก็ มันมีเกณฑ์ที่เขาจะขอเอกสารคุณเพิ่มเติมนะแต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับแก้ไขไปมาแล้วมันจะได้รับการอนุมัติในเดือนถัดๆไปนะคะถือได้ว่ามีข่าวดีมากๆเลยนะและการเงินค่อนข้างรั่วไหลนะเหมือนได้มาจ่ายไปนะคะได้มาจ่ายไปซื้อของช้อปปิ้งเกี่ยวกับเรื่องของของมันต้องมีนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจเทาๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกินเที่ยวดื่มนะคะและบางคนอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเอามารักษาสุขภาพนะคะในกลุ่มผู้หญิงก็มีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการช้อปปิ้งแฟชั่นกระเป๋าทำสีผมศัลยกรรมต่างๆนานานะคะระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของสุขภาพร่างกายการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแบบนี้ด้วยนะจ๊ะใช้เงินแบบ ลุ่มหลงมัวเมามากเลยนะคะอยากได้อะไรก็ต้องได้อยากช็อปอะไรก็ต้องช็อปนะคะระวังเรื่องเกี่ยวกับหนี้บัตรเครดิตด้วยนะหรือการถูกทวงถามเงินย้อนหลังเกี่ยวข้องกับเรื่องของบัตรเครดิตต่างๆนะคะหรือเกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางการเงินนะในเดือนนี้ต้องรอบคอบนะจ๊ะ และความรักกันบ้างนะคะความรักของชาวราศีมิถุนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานมีลูกแล้วนะจ๊ะหรือยังไม่มีลูกก็ได้นะความรักของคุณนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะอิทธิพลของดาวพฤหัสนะคะที่มาจากปัตตานีเข้าเรือนกรรมมานะโดยภาพรวมจากนี้ไป1ปีครึ่งนะคะไม่ได้ดูที่พื้นดวงนะนี่เป็นการวิเคราะห์แบบภาพรวมนะชาวราศีมิถุนเองมีเกณฑ์ที่ความรักดีขึ้นนะคะมีโอกาสที่แฟนหรือคนรักนั้นจะชวนคุณร่วมหุ้นลงทุนทำงานร่วมกันนะแต่ดาวพระศุกร์ที่อยู่ในเรือนลาภะนั้นต้องระวังรักซ้อนนะคะหรือมือที่2 3 4 5นะคะคุณเองมีเกณฑ์ที่จะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษเลยนะคะมีโอกาสที่จะมีคนรักเก่ากลับมาในความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะหรือปัญหาความรักที่มันเคยมีปัญหาคาราคาซังกันก่อนหน้านี้เข้าใจผิดกันนะคะ ความรักที่เคยเหมือนกับหายไปอะไรแบบนี้นะคะหรือความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหากันก่อนหน้านี้แยกกันอยู่ ในเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนญาติผู้ใหญ่ของทั้งคู่นะคะ หรือคนรักของคุณเองนั้นอาจจะต้องมาช่วยเหลือ support คุณเกี่ยวกับปัญหาเรื่องญาติพี่น้องก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวกับปัญหาเรื่องงาน หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำผิดอย่างเช่นบางคนอาจจะโดนใบสั่งใบเตือนต่างๆนะคะ มันมีเกณฑ์ที่คนรักของคุณนั้นจะกลับมาช่วยคุณแก้ไขนะ ระวังเรื่องของการนอกใจนะคะ หรือรักซ้อนทุกประเภทใครที่มีก๊งมีกิ๊กมีเด็กมีอะไรอยู่นะ ระวังจะถูกจับได้นะคะ จากช่องทางสื่อสารโซเชียลต่างๆนะคะ มันเหมือนกับความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักนั้นในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะพูดคุยอะไรกันไม่ลงตัว มีการจับผิดหึงหวงหวาดระแวงกันทั้งคู่เลยนะคะ แต่ด้วยความที่คุณนั้นคบกันมายาวนานนะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นั้นอาจจะ รู้สึก จับผิดระหองระแหงกันในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ เหมือนกับเขาทำอะไรก็ไม่ค่อยจะถูกใจเราอะไรแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับขัดกันไปขัดกันมาในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันสักเท่าไหร่ ถึงแม้จะอยู่ในบ้านเดียวกันก็เหมือนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ ลองปรับดูนะคะ ให้ลองหากิจกรรม หรืออะไรทำร่วมกันบ้างนะคะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นกลับมากระชับหรือปรับความเข้าใจกันได้นะคะ นั่นเองเนาะ ต่อมานะคะ ชาวราศีมิถุนที่โสดกันบ้างนะจ๊ะ ดูซิในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง มีเกณฑ์มีความรักเข้ามานะ ดาวพฤหัสนะคะส่องแสงมาถึงตัวคุณแล้ว 12 ปีมีครั้งนะ ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีๆมากๆเลยนะคะ แต่ในเดือนนี้ดาวศุกร์เนี่ยถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งลาภะนะคะ แต่ได้ตำแหน่งเป็นประแม่หมอมองว่าคนที่เข้ามามีนะคะ แต่จะเป็นความสัมพันธ์ของรักเก่า เอ๊ะทำไมมันเหมือนกับชาวราศีมิถุนที่มีคู่เลยนะคะ แสดงว่าคุณเองนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีลมพัดหวน ความสัมพันธ์ที่เคยเลิกลากันไปเลิกไม่ขาดนะจ๊ะ move on นะคะ เป็นวงกลมวงรีอยู่นั่นแหละนะคะ หรือคุณเองจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดูไม่ชัดเจนนะคะเขามีเราเขาทำทุกอย่างเหมือนเราเป็นแฟน แต่ไม่ให้สถานะเรานะคะ เสียเปรียบทางความรู้สึก เสียเปรียบในเรื่องเงินด้วยนะคะ คนที่เข้ามาดูจะไม่ค่อยอาจจะหน้าที่การงานฐานะทางสังคมอาจจะไม่ได้ดีไปกว่าคุณนะคะ หรือเป็นคนที่เคยแต่งงานหย่าร้างมีลูกติดมีครอบครัวมาแล้ว เขายังหย่ากับแฟนไม่ขาด เป็นความสัมพันธ์ที่คาราคาซังนะคะ ถือได้ว่า ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดแล้วก็ยังไม่ได้เป็นช่วงจังหวะที่ดีในการเปิดรับใครเข้ามานะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเช็คให้ดีสักนิดนึงนะคะ ชาวราศีมิถุนที่โสดนะ และใครที่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำแท้งวิญญาณแท้งทุกรูปแบบนะคะ หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพ หรือไปทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริจาคค่าไฟค่าน้ำค่าไฟให้วัดนะคะ เพื่อแก้เคล็ดเนาะก็จะช่วยหนุนดวงในเรื่องของความรักและปัดเป่านะคะ คู่เวรคู่กรรม หรือปัดเป่าสิ่งที่ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่คนที่มีเจ้าของคนที่เป็นของคนอื่นออกไปจากคุณนะคะ ให้รอ ในช่วงสักประมาณมิถุนายนนะถึงจะมีโอกาสเจอคนที่ดีนะใครที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ามาเอาเปรียบหรือทำให้คุณเสียอกเสียใจได้นะคะทางที่ดีอย่าพึ่งหลงรักเขาไปหมดหัวใจนะคะค่อยๆศึกษาหรือเรียนรู้กันไปก่อนจะดีกว่าค่ะ และในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้นะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัวอีกเช่นกันนะคะแล้วก็เหมือนกับอ้วนๆผอมๆมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตใจด้วยนะไม่ค่อยเซลล์หรือไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและฟันอาการปวดเมื่อยและสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ผู้หญิงในบ้านของคุณนะคะจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะไม่สบายเกิดขึ้นรวมถึงสุขภาพของบุตรบริวารเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ที่สำคัญเนี่ยประมาณสักหลังวันที่9นะคะมันจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพผู้ใหญ่ผู้หญิงในครอบครัวปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับ ฟันระบบปอดหลอดลมทางเดินหายใจร้อนในระบบขับถ่ายนะคะทานอาหารที่ย่อยยากนะพยายามดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ทานอาหารที่ย่อยง่ายสักนิดนึงนะคะแล้วก็เรื่องของความวิตกกังวลนะคุณนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็ค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะสักนิดนึงนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยสุขภาพเนี่ยมันจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยแค่เล็กๆน้อยๆนะคะระมัดระวังเรื่องของสายตาด้วยนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยยังถือได้ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็จะเจอหมอดีนะคะในเดือนนี้จะเจอหมอดีเจอหมอเก่งแล้วเหมือนกับโรคบางโรคเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโรคเวรโรคกรรมหรือโรคที่มันหาสาเหตุยากมากๆไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะคะบางทีเนี่ยการไปมูเตลูไปการไหว้เจ้าที่เจ้าทางในบ้านนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นก็อาจจะช่วยกระตุ้นนะคะให้โรคภัยไข้เจ็บหรือโรคที่มันหาสาเหตุไม่พบเนี่ยมันหาสาเหตุได้พบหรือเจอหมอเก่งรักษาโรคได้ถูกทางนะคะ และเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะโชคลาภของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้โอ้โหเงินก้อนมาเลยจ้ามีโชคจากเรื่องของการเสี่ยงนะคะมีโชคมาจากเรื่องของคนรักด้วยนะคะด้วยความที่ดาวพฤหัสนะคะที่เข้ามาในเรือนกรรมมานะทำให้อาจจะมีโชคจากเรื่องงานสัมพันธ์กับคนรักมีเกณฑ์มีเสน่ห์นะคะมีโชคจากนารีอุปถัมภ์หรือความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหานะไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับคนรักนะคะใครที่รอคอยการติดต่อกลับมาของคนรักเก่านะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะแล้วก็มีโชคมีลาภในเรื่องของเงินด้วยนะเพราะพระราหูเองเข้าในเรือนลาภะนะคะ บางทีการเสี่ยงโชคเกี่ยวกับเลขเก่าๆการไปทำบุญทำทานนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุภะคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวนะคะก็จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของโชคลาภนะคะหรือเงินก้อนและความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหาเก่าก่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักให้กลับมาสนิทปิ๊งปังปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดนะคะ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love ด้วยนะจ๊ะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงนะคะ ลัคนาราศีมิถุนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องวีด้า ทารอท99ให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ